ตำรวจไปจับกุมตัวสาวประเภท2ครับที่เข้าไปขโมยทองคำภายในวัดหนักถึง100 บาท โดยทองคำนี้ครับอยู่ที่กุฏิของเจ้าอาวาสนะครับก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ งานนี้ถึงกับก้มกราบขอโทษเจ้าอาวาสเลยครับ กล้องวงจรปิดนี่แหละครับที่บริเวณกุฏิเจ้าอาวาสของวัดนามะตูมครับที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี บันทึกภาพของหญิงสาวใส่เสื้อกันหนาวสีขาว สวมกางเกงยีนครับใส่หน้ากากอนามัย จอดรถจักรยานยนต์ด้วยท่าทีมีพิรุธครับมองซ้ายมองขวา แล้วก็เข้าไปงัดกุฏิกวาดทองรูปพรรณไปหนัก 100 บาทนะครับเหตุเกิดช่วงเย็นวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา หลังก่อเหตุ 2 วันครับตำรวจชุดสืบสวนของสภ.พนัสนิคม ตามไปจับกุมตัวนายพานุพงศ์หรือว่าบอยอายุ 32 ปี เป็นสาวประเภท 2 ผู้ก่อเหตุครับที่อำเภอเมืองสุรินทร์พร้อมรถ 1 คัน แล้วก็ของกลางหลายรายการ เจ้าตัวรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับตำรวจจึงคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ พระครูวิจิตรธรรมรัตน์เจ้าอาวาสวัดนามะตูมครับตักเตือนสั่งสอนและให้ไปรับกรรมในสิ่งที่ก่อขึ้น คดีนี้ครับยังมีเพื่อนของนายพานุพงศ์อีก1คนอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ